บรรยากาศเข้าวัดทำบุญเนื่องในวัน 12 เป็งค่ะ หรือประเพณีถวายเปรตพลีนะคะ ชาวพุทธล้านนาจังหวัดลำปางเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ที่วัดบ้านฟ่อนตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง พุทธศาสนิกชนค่ะ ต่างมาร่วมกันทำบุญเนื่องในประเพณี 12 เป็ง เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับ และเจ้ากรรมนายเวร โดยหลายครอบครัวต่างพากันเข้าวัดกันไม่ขาดสาย ตามความเชื่อและประเพณีชาวล้านนาที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวค่ะ
สำหรับประเพณี 12 เป็ง ประเพณีปล่อยผีปล่อยเปรตค่ะ ประเพณีอุทิศหาผู้ตายเรียกว่า 12 เป็งล้านนา ประชาชนในพื้นที่ทางภาคเหนือ นิยมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษของตน คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งประเพณีนี้ค่ะเรียกกันในแต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อที่แตกต่างกันไปค่ะ